สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ต้องบอกว่า สวัสดีสายขี้เกียจเทรดก็แล้วกันนะขี้เกียจเทรดแล้วจะทำยังไงล่ะขี้เกียจเทรดอันนี้ผมอยู่ที่แอป KuCoin นะฮะ KuCoin มันก็จะมีเทรดเอ่อบอทเทรดให้เราฟรีๆนะฮะคลิกเข้าไปดูนะครับ อ่าผมเคยทดลองมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ทดลองมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็ <coughs> ก็เขาเรียกว่าเปิดบอทให้มันเทรดอัตโนมัตินะ ก็ทดลองไปนิดๆหน่อยๆได้มา สามร้อยกว่าบาทนะวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะ อ่ามันจะมีเมนูตัวนี้นะ Spot อะไรอ่ะ อ่า Infinity ไอ้พวกนี้ต้องใช้ทุนสูงนะเราคลิกเข้าไปดูนะ ตัวนี้ถ้าเรา create เนี่ยมันต้องใช้ อ่าขั้นต่ำ หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็น่าน่าน่าอยู่นะมีผู้ใช้งานทั้งหมดสี่ล้านกว่าคนเยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูอันที่อันที่สองนะเราจะกด create ตัวนี้ใช้อยู่สองร้อยสามสิบแปดดอลลาร์นะก็โอเคนะมีผู้ใช้งานทั้งหมด สี่หมื่น นะตัวนี้ครับตัวที่ผมใช้เคยใช้นะเป็นมีผู้ใช้งานอยู่ สองแสน คนนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะกดสตาร์ทนะครับ เขาจะมีคู่เทรดให้เรานะเอ้ยไม่ใช่เขาจะมีเหรียญนะเขาจะซื้อเหรียญซื้อขายซื้อขายซื้อขายนะครับประมาณนี้ เราก็ลองคลิกเลือกตัวแรกดู อ่ะมันก็จะมีห้าคู่นะถ้าเราไม่ถูกใจอันนี้มีขั้นต่ำนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้า เหรียญหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์ถ้าเราไม่พอเราก็ไปดูตัวอื่นนะครับ อ่ะตัวนี้ตัวนี้เยอะมาก อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับอ่ารู้สึกว่าผมจะมีอยู่ร้อยกว่าเหรียญนะผมก็จะหามัน อ่าอันที่มันไม่เกินร้อยเหรียญเนาะ ก็จิ้ม ข้อดีก็คือว่าไม่ว่าจะตลาดจะขาขึ้นขาลงนะครับเขาก็เทรดให้เราได้ตลอดนะคือเราใช้บอทเทรดที่อยู่ในกระดานค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับอ่ะอันนี้มีแปดสิบสี่ดอลลาร์นะ มีเหรียญทั้งหมดนะครับผมก็จะเลือกตัวนี้ก็แล้วกันนะ Bitcoin Ethereum Fincoin จี อาร์ ที อะไร แซด อี ซี นะฮะมีทั้งหมดห้าตัวถ้าเราอยากจะเพิ่มอีกสักตัวได้ไหมได้นะครับอ่าผมจะลองดูนะ จะเอาอะไรดี อ่า เอ เอ วี เอ ไหม อ่ะลองคลิกดูนะ งบประมาณจะเกินหรือเปล่า ต้องดูตรงนี้นะอ้าวไม่เกินนะ อ่า เอาเป็นว่าเอาแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมผมผมลบออกเอาเท่าที่เขาจัดไว้ให้เราเลยก็แล้วกันนะ นะเพื่อความรวดเร็วนะ ผมก็จะใส่หมดนี่เลยนะ เดี๋ยวนะ อ๋อผมต้องโอนเหรียญเข้ามาก่อนนะผมยังไม่ได้โอนเหรียญเข้ามาเลยนะ อ่ะเดี๋ยวกลับ กลับไปหน้าหลักก่อนนะผมก็จะโอน ไปที่ transfer นะครับ แล้วก็เลือก ยู เอส ดี ที นะ นี่นะ trading account นะผมก็จะโยกไปหมดนี่เลย นะกด confirm นะครับอ่าไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะฮะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่มาอยู่นี่แล้วนะครับนะฮะ อันนี้เมนเมนูหรือว่าเหรียญที่เราโอนเข้ามาเรียกอ่าเดี๋ยวเรากลับไปหน้าแรกแล้วไปไปที่ ตัวบอท trading bot นะ แล้วก็ ตัวนี้นะ Smart Rebalance อะไรเนี่ย ผมก็ลืมละเมื่อกี้อยู่กด Start นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวไหนเอ่ย ผมก็จำไม่ได้ละ กดมั่วๆดูก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่นะ สี่ร้อย กว่าขั้นต่ำนะ นี่ก็ไม่ใช่ โอเคเจอแล้วนะครับ นี่แล้วตัวนี้ก็จะเลื่อนเลื่อนขีดนะ แล้วเราใส่หมดเลยก็ได้นะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวเขาก็จะจัดซื้อจัดขายตามนี้เลยนะ ทั้งหมดห้าคู่นะห้าคู่เทรด ผมก็ใส่หมดนี้แหละอ่ะร้อยสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับ อ่า มันจะมีอะไรนะ แล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเรากดดูตัวอื่น ยี่สิบ ยี่สิบ อ๋อ อันนี้เป็น balance <coughs> ให้ทุกคู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคู่นะ อันนี้อะไร buy market cap หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสามสามหรอ แล้วถ้า on pro อะไรอะ proportion เหรอ ห้าสิบเอ็ด สามเจ็ด อืม คราวที่แล้วผมใช้ตัวนี้เนาะ เมนูแรก ผมอยากจะลองมาใช้เมนู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดูนะ เออ ก็ไม่รู้จะกำไรขาดทุนยังไง แต่ส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่บอทเขาจะยังไงอะผมก็พูดไม่ค่อยถูกนะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องศัพท์เท่าไหร่นะ แต่เขาทำกำไรให้เราได้แน่นอนนะฮะ เอาเป็นว่าเราลองเซตดูสักหนึ่งอาทิตย์นะ เจ็ดวันมาดูนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ ก็อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนนะครับ ให้ใช้เงินเย็นนะฮะ แต่ถ้าเราถือเหรียญไว้เฉยๆ เราไม่ได้เทรด มันก็แค่ขึ้นขึ้นลงๆนะครับ แต่ถ้าเราให้บ่อยบอทเทรดนะ ให้บอทเทรดให้วันละ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันได้นะ ก็โอเคนะ สิ้นเดือนหนึ่งก็ได้เยอะนะครับ ก็ไปลองกันดูนะ อ่ะ ผมก็กด create ไปเลยนะครับ confirm นะฮะ อ่า เรียบร้อยนะฮะ เขาก็เตรียมเอาเงินเข้าเราเข้าไปเทรดนะครับ แต่มันก็จะมีเลขหนึ่งเห็นไหมเลขหนึ่งนี่คือเราใช้ใช้งานอยู่นะ ถ้าตัวนี้มันก็จะพุ่งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ ถ้าวันไหนเราพอใจรายได้นะ เราก็มากดปิดนะ ผมในครั้งแรกผมไม่ไม่ชำนาญนะ คือเทรดไปร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบเก้าแล้วมันพุ่งไปร้อยสามสิบกว่าผมไม่ได้กดปิดนะ พอไม่ได้กดปิดปั๊บมันร่วง มันก็ลงมาอยู่ที่ร้อยยี่สิบเอ็ดดอลลาร์นะ คือเราต้องคอยกดปิดด้วยนะฮะ เหมือนกับมันไม่ได้ขายให้เราอัตโนมัติอะอารมณ์ประมาณว่าคอยๆดูแล้วกันนะฮะ แต่จริงผมก็มีตัวหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฮะนะ เออผม ถ้าสนใจก็ผมเอาไว้ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่อีกเครื่องหนึ่งนะฮะขออภัยนะ <laughs> อยู่อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> ไอตัวนั้น อารมณ์ว่าซื้อแล้วขายให้อัตโนมัตินะ วันหนึ่งเขาจะปรับ เออไม่ต้องพูดถึงหรอกวันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะเอาเป็นว่ามันก็ ค่อนข้างจะดีกว่ามานั่งเทรดเองนะครับ ครับเดี๋ยวก็ลากันไปก่อนนะฮะก็สวัสดีครับ